เริ่มขุดไม้นะครับ เฮ้ย พูดถึงจะขุดต้นเดียวกันทำเพื่อ มา อันนี้จะเริ่มต้นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับ เป็นเอาชีวิตรอด นะครับผม ก็ เริ่มมาก็ต้องตัดไม้ ตัดไม้ แล้วก็ตัดมา แล้วก็ตัดไม้ พูดถึงว่าเมื่อไหร่จะตัดเสร็จ ตัดไม้เสร็จแล้วก็ตัดหญ้าไปก่อน ตัดหญ้าแล้วล่ะเมล็ด เดียว มันมันดิน มันมาอยู่อะไรตรงนี้ ไปตัดไม้ก็เออ เจ็บเจ็บ เจ็บชิบหายลดหนึ่งหลอด ถามว่าผมเปิดหมดไหม ไม่ครับ คืนที่สองผมค่อยเปิด เพราะ บ้าน ต้องสร้างให้เสร็จแล้วครับ แกะแกะแกะ แกะนี่แล้วต้องปิดด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมดขึ้น ทุย ไม่ใช่ละ เอ้ย ติดดิน ตัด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  ตัด ตัด นะครับผมอะยังอยู่ข้างบน ได้มาเลยมาแล้วหนึ่งอันเอาไปทำมะเขืออะไร อย่างน้อย ตอนนี้ไม้เราก็เยอะแล้ว พูดถึงคุณสตีฟนี่ไปทำอะไรนะ นะครับ อ๋อเขาขุดดินสร้างบ้านนะ เฮ้ยทรายสิไม่ใช่ดิน ไปตัดหมูเอ้ยตัดฆ่าหมูดีกว่านะครับ ระหว่างทางก็เจอดอกไม้เก็บไปด้วย ซีรีส์นี้ยังอีกยาวไกลนะครับผม เฮ้ย นะครับผม ผมก็จะแค่ ประมาณสักเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันไหนไม่ว่างผมก็จะ หาโอกาสแค่แล้วกัน นะครับผม ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะบอกว่าตัดไม้อย่างเดียว นะครับผม มันเป็นพลังจิตอย่างหนึ่งนะครับในมาครับเราต้องเก็บหญ้าซีด เก็บซีดนะครับผมเพื่อไปปลูก เราไปให้กุ๊กกุ๊กกินนะครับผมเจอแกะอีกแล้วครับบึมเลย นะครับผมถ้างั้นก็ จะเอิญค่ะได้เลย นะครับอ่ะ ใครสั่งให้กดมาเฮ้ย ใครวะ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบนี่ก็พอเพียงแล้วนะครับผม แกะแกะคนแกะพร้อม ใครอย่าแตะ ตอนนี้ก็ขาดอีกแค่หนึ่งอันก็คือแกะตัวนั้นๆนะครับ ก็ก็อยู่นู้นนะครับ ก็ฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็ฆ่าฆ่าไปอย่างเดียว เจอดอกไม้ก็จะไปบุกบ้าน อืม นี่คือความดี โตยัง ยังไม่โต ผมก็ไม่สนใจ นะครับผม อืม ตัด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 สองต้นนี้เสร็จไปเริ่มสร้างบ้าน เอาแบบบ้านอยู่คนเดียวหรือบ้านอยู่ สองคนก๊อป หรือคนละบ้าน คนละบ้านแล้วกัน บ้านเดียวกัน แล้วแต่นะครับ ก็ใช้เนื้อตัดไม้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ อืม ตัดมา เปิด เปิด เขาเริ่มสร้างบ้านแล้วผมก็ต้องสร้างบ้านของผมตรงฝั่งนู้นมั่งนะครับ ผมต้องขุดดินเองบ้างแล้ว ไปลาบขุดดินมั่งครับ ตายเพื่อนไม่ใช่ดิน หาพัวดิ รอมะเขือ ไม่ใช่รอมะเขือ แล้วค่อยขุดกลับบ้านนะครับผมทำพรวดแป๊บ ตัดไปขุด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  เมื่อไรมันจะเสร็จสักทีนี้หื คือบ้านกลางเกาะนี่เป็นอะไรที่ดีที่สุด ซอมบี้มาก็จะได้ช้าๆหน่อย เขาก็ยิงครับของเขานะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เจอวัวนะครับ อยู่ทางบ้านของคุณก๊อฟครับ ตอนนี้แกะก็ได้โตทั้งสองตัวแล้วนะครับ แต่ ต้องให้คุณก๊อฟไปฆ่าเอาเอง <laughs> เพราะอยู่บ้านแยกกันนะครับ เจ็บเขาจะ วัวพังแล้วแล้ววะ เร็วจัง เฮ้ย โอ้โห พวกที่บ้านใช้เมื่อไหร่จะพังไม่รู้อันนี้แป๊บเดียวมันพัง ไม่ถึงสิบเอ็ดนาทีด้วยซ้ำมันพังแล้ว เออ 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 อืมก็จะได้ตกปลาด้วยนะครับผมอยู่ใกล้นี้นะครับ อ๋อดินเหนียวมาทำเพื่อ ผมต้องการทรายไว้ทำกระจกด้วย ก็ โอ้ชิตนะครับ ก็ขุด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 ไปนะ อาจจะเจอหินก็เป็นได้ อาจจะเจอ ช่างมันนะใกล้เสร็จแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ไม้เสียไปหลายครั้งแล้วนะครับผมผมก็ต้องใช้มือขุด โอ้ดูซ้ายเลยหกสิบสี่ชุดแล้ว ไม่ ทำไมก็เขาสร้างบ้านไปไหนมาไหนละ ผมนี่ยังไม่ได้สร้างบ้านแล้วเลย นะครับ จุ๊บ นะครับพวก pickaxe ยังจะเซลสักกว่านะจ๊ะ กลัว กลัวแล้วตามด้วย pickaxe pickaxe แล้วก็ขวานมาด้วย ไว้ตัดไม้นะครับผม pickaxe นี่เอามาขุดในนี่ นะฮะ แล้วก็ทำเหมืองใต้น้ำเลยดีไหม อืม ตอนนี้แบตก็เริ่มจะน้อย เต็มทีแล้ว ก็ขูดเสร็จเต็มทีแล้วครับผมก็เหลือแต่แค่อุดด้านล่าง ให้มันเป็นฐานทรง สี่เหลี่ยม หรือเปล่า ก็กดน้ำหมูแล้วก็ขวานออกมา ก็เก็บกล่องคราฟขึ้นมาเลยแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะมืดอีกแล้ว ผมก็ต้องเริ่มสร้างบ้านเพราะคืนที่สองก็จะเปิดหมดแล้วนะครับ ซึบ ต้องสร้างให้เสร็จภายในวันหน้า วันหน้าไม่เสร็จก็ต้องโดนซอมบี้เหยียบ ว้าย ไม่ทราย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง สร้างเลยแล้วกันบ้านนะ ก็ได้มาแล้วนะครับ ไม้หกสิบสี่ ผมจะเอาบ้านทรง สองสาม บ้านก็จะไม่ใหญ่มาก ก็พออยู่ได้ ทางเข้าบ้านก็จะสองประตู สองประตูกระบะนะครับ ไม่ใช่ สองประตูนี่หมายถึงประตูใน Minecraft นะครับ อย่าเอารถมาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็จะทำเป็นฟาร์มดีกว่า ตอนนี้ก็ อืม โอ้นะครับผม เขาบ้านไม่อะไรมากเลยนะครับ แล้วก็ได้จะสร้างบ้านไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทรายก็เริ่มจะไม่เหลือแล้ว พูดง่ายๆว่าก็จะหมดอีกแล้วนะฮะ แล้วนะบ้านทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ บอกแล้วพออยู่ได้นะ สร้างแค่โครงไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือค่อยมาจัดแจงนะครับผม ตอนนี้ไม้ก็เริ่มเหลือน้อย สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงไปฟาร์มนะครับผม ฟาร์มอะไรเหรอ เฮ้ยตกก็ ไม่ได้เรียกว่าตก เขาเรียกว่าตกหลุมนะครับ ตกหลุมทรายนะครับ จุบๆนะครับ โครงล่างนะครับ ตอนนี้โครงล่างก็เริ่มจะออกมาดี ตอนนี้ไม้ก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะครับ พูดง่ายๆ นู่นฝั่งนู้นเขามีเตามีอะไรกันแล้ว แต่ดูฝั่งผมนะครับ ไม่มีอะไรเลย นั่นเป็นหลังคาติดหัวหรือไม่ติดดีนะ ก็ตัดไม้ดีกว่า ชื่อ ดำน้ำหาปูหาปลาไม่มีไหมเนี่ย ฮะ พูดถึง ที่เราขุดมันต้นอ่อนมันหายไปไหนหมดเนี่ยเจอแต่ต้นสีขาว ต้นสีขาวนี่ไปทำหลังคานะครับ พูดถึงบ้านนะครับผมจะเอากี่ชั้น ผมก็น่าจะประมาณสักสองสามชั้นนะครับ ส่วนคุณก๊อฟก็คอยดูกัน ไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ก็ คลิปแรกก็จะไม่มีอะไรค่ะ ก็จะเล่นๆไปเยอะๆแต่พอตอนใกล้จะจบนี่ก็ ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับก็ลงนรก ใช่หรือเปล่านะครับ ตัดไม้กันเรื่อยๆ เจ้ามาผมก็คือตอนนี้ก็ต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับจะไปทำอะไรก็ จะได้สะดวกสบายซอมบี้มาก็จะได้ไม่ต้องกลัวนะครับอย่าไปกลัวมันซอมบี้ ปลูกไว้ตรงนี้แหละไปละบายโอ้ my god นะครับเขาถือพลั่วพายเรือกันแล้ว พูดถึงกล่องครับนี่ผมขุดมาผมก็ไม่วางนะครับ วางมาตรงนี้แล้วกันนะ เสร็จแล้วก็คราฟไม้ อืมก็ได้ประมาณสักหกสิบ ก็น่าจะพออยู่มั้งสำหรับโครงล่างนี่ ผมเป็นคนมือไวแต่ตีนไม่ไวนะครับผม ตอนแรกก็สร้างบ้านพออยู่ได้ไปก่อนแต่ตอนหลังๆเริ่มฟุ่มเฟือย โครงล่างบันไดก็จะเป็นแบบนี้ อืมด้านล่างนี่ผมก็ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ผมตอนนี้ผมคราฟเตียงเวลาตายก็จะได้เซฟนะครับ พื้นนี่ก็ ผมก็จะเอาเป็นพื้นไม้นะ มีอะไรไม่สะดวกนี่ แค่นี้ก่อนละกันครับแบบ ตอนนี้ก็จะเริ่มตัดไม้นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ตัดไม้อย่างเดียวนะครับ ต้นอ่อนนี้ก็ไม่ drop เลยทีเดียวนะครับผมผมก็ไม่เจอสักต้นเจอแล้วหนึ่งต้น สองต้นสามต้นอ๋อเยอะพอสมควรสี่ต้น ห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเออเยอะนะครับผม ผมกะว่าจะทำนี่กัน ขวานหินนะครับผม เหมืองผมจะไว้ตรงไหนดีล่ะ เอาไว้ตรงนี้ละกัน ดีไหม หรือตรงบ้านเลยดีครับ ครับผมนะครับก็ จะสร้างไว้ตรงนี้ละกันเหมืองครับ ก็ต้องทำไปแบบนี้ นบ แล้วค่อยอุดมันนะครับตรงนี้ อุดเลยละกัน ก็เป็นทางตรงบันไดพอดี อุดหินก็นะครับผมทำเตา นี่ก็ ตอน เวลาของจริงก็น่าจะมาสิบโมงแล้วนะ ตอนนี้ก็อัดได้ประมาณสักสิบเจ็ดนาทีแล้วนะผม ผมก็ยังไม่จบละกันสักประมาณยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็ จะเริ่มทำเตาเป็นเป้าหมายที่สอง แล้วก็ค่อยทำก็ ไม่ใช่สิต้องทำบ้านหรือเปล่านะบ้านนี้ก็ต้องตัดไม้ ปลูกไม้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วหรือเปล่านะ ก็เช้าแล้วนะครับ อากาศแจ่มใสเลยทีเดียว ผมก็จะขุดดิน แล้วผมขุดดินไปทำอะไรครับ เอาไปปลูกข้าว แล้วก็ทำ เคียวเขียวเหี่ยวนะครับผม พูดถึงกล่องครับ กล่องครับนี่ก็ครับเตาเลยนะครับผม เตาวางตรงนี้เลยละกัน เผา เผาถ่าน ใช้ต้นไม้แล้วก็ตามด้วยไม้ นะครับผมถ่านไม้ ต่อจากนั้นก็เคียวใช่ไหมครับ ก็เป็นขวานหินที่ผมบอกแล้วก็ pickaxe หินเลยแล้วนะ แล้วก็ตามด้วยเคียวหินเลย เพื่อจะได้แข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากขึ้น สอง สาม สี่ ห้า นะผม ต่อจากนี้ก็รอให้มันโต แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาของการตัดไม้แล้วแหละครับ ก็ไปตัดกันเลยดีกว่า ระหว่างทางนี้ก็ต้นไม้นี่ก็ไม่โต พูดว่าตอนนี้ก็เจอวัวเลยนะ ต้นอ่อนก็แบบเยอะพอสมควร ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ดรอปอะไรเลย ตอนหลังๆแบบก็ตอนก็คงเขาก็ใกล้จะถึงแล้วมั้ง ผมก็จะตอนนี้ก็ผมตัดผมจะตัดแบบไม่เหลือเลยสักต้น ผมเป็นคนประหยัดนะ ประหยัดนี่คือประหยัดอะไรครับ รักษา ไม่ใช่รักษา ดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัดนี่ก็ตัดให้หมดไม่เหลือเลย ให้คนอื่นชาวบ้องชาวบ้านตัดผมก็ไม่ทำ ผมก็จะตัดแบบนี้แหละครับ บ้านเขาก็เริ่มมีไม้สองสี บ้านเขาก็เล็กพอสมควรเพราะเขาตัดไม้นะครับผม เขาประหยัดไม้ ก็ซีรีส์นี้ยังอีกยาวไกลนะอย่าเพิ่งไปไหนแล้วก็ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ